Make you want it forever. Tryna play a game, but you don't play for keeps. Messing with a girl from the east side, yeah. Kinda love you wanna build your dreams on, yeah. But I already know better. I'm a go-getter and I got me.
หิวข้าวแล้วอะทุกคน แต่ยังไม่ถึงเลย หิว ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงร้านแล้วแต่ว่าคิวยาวมาก ต้องรอคิว เราไม่เคยมาวันเสาร์อาทิตย์มาก่อน ปกติจะมาวันธรรมดาแบบตอนค่ำๆอะไรอย่างเงี้ย น้องฟ้าก็ ยัง เล่นมือถือรอ นี่ก็คือ ตุยแล้ว
Few moments later.
ก็คือเริ่มต้นนะคะ เราก็ต้องแบบมาชำระเงิน ตรงซุ้มอันนี้ก่อน ให้ดู รับอุปกรณ์ก่อนนะคะ มีอะไรบ้าง มีที่คีบ มีช้อน ทิชชู่ มี <laughs> มีใช้โต๊ะด้วย มีกรรไกรด้วยนะคะ ได้โต๊ะแล้วทุกคน กว่าจะได้ กำลังจะไปตักน้ำ
น้ำก่อนใช่ไหม
ไป ค่ะด้วย
ปกติจะกินเบียร์ น้ำอะไร
ไม่มีซีโร่ใช่ปะ ไม่น่าจะมี ไม่อะไรค่ะ
อะไร
ให้ดูพวกของที่เป็นอื่นๆที่ไม่ใช่แบบของสด นะคะเขาก็จะมีแบบเหมือนสลัดบาร์ด้วย นี่นะคะ เป็นสลัดบาร์ นี่เป็นเหมือนผัดผัก เราจะให้ดูว่าเราตักอะไรมาบ้างนะคะ อันนี้จะเป็นแบบ คล้ายๆแบบกุ้งถังหอยถังอะไรอย่างเงี้ย เป็นแบบเหมือนพริกเผาอะนะ แล้วก็มีแบบกุ้งผัดผงกะหรี่ค่ะ เป็นฟราย แล้วนี่ก็ จะเป็นกุ้งตัวใหญ่มาก นี่ แล้วก็มีเหมือนปลาหมึกหอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็คือที่อยู่ในเตา มีคนแอบตักสปาเกตตี้มาด้วย แล้วก็มีแบบหอยที่เขาแบบใส่ในพลาสติกอย่างเงี้ยเอาไว้แช่ไว้นะคะ อันนี้มันคือหอยอะไรอะคะตัวรู้ปะ ไม่รู้ แต่มันใหญ่มากเลยอะ ดูดิ เทียบกับกุ้งคือใหญ่มากอะ ขออภัยที่ใช้ iPhone นะ แต่ก็แบบ ไม่อยากเอามือเปื้อนไปจับกล้องแล้วอะ เยอะมาก น่ากินมาก ตัวใหญ่มาก ดูดิ ตัวใหญ่เปล่า โอ้ยน้ำจิ้มเผ็ดจนน้ำตาไหล อร่อยมากแต่เผ็ด ตัวอะไรอ่ะ ตัวมันใหญ่มาก ใหญ่แบบ ใหญ่มากอ่ะ ดูดิอ่ะเปรียบเทียบกับกุ้ง คือใหญ่มากอ่ะ ตัวใหญ่มากโอ้ นี่ เดี๋ยวไว้เรามาลองแกะกันว่าข้างในมันเนื้อเยอะหรือเปล่า ไม่เคยกินปูพันนี้เลยไม่รู้ปูอะไร ใครรู้คอมเมนต์มาหน่อยนะ แกะมันก็ไม่ได้อลังการขนาดนั้นนะ มันก็เหมือนแบบปูธรรมดา มันอาจจะอลัง เดี๋ยวไว้ค่อยแกะกล้ามกันนะ นี่ เดี๋ยวลองตัดดู มันดูแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ เหมือนมันหนามากเลยอ่ะ ไอปูเนี่ย ทุกคนเฮ้ย แต่ดูงี้ดูอลังอยู่นะ ทุกคน ตอนแรกมันดูเหมือนจะไม่อลังนะ แต่พอดูใกล้ๆแล้วมันอลังอยู่เนี่ย ว่าไม่ได้นะ ว่าเขาไม่ได้ เราจะต้องตัดกลางให้มันแบบดูว่าข้างในเป็นไง มันตัดยากมากอะทุกคน โอ๊ย เฮ้ยได้แล้วได้แล้ว อู้เนื้อแน่นอยู่นะ
ตัวใหญ่จัง
เนื้อแน่น โอ้ เนื้อแน่น
ครั้งแรกเลยกินปูเนี่ย
ปูอะไรก็ไม่รู้ทุกคนใครรู้คอมเมนต์หน่อยนะโอ้โห เดี๋ยวเราจะมาลองดูกล้ามมันนะคน เราไม่รู้ว่ามันจะยังไง แต่มันดูแบบใหญ่แล้วก็หนามากเลยอะ
เยอะมากเลยนะ
โอ้ยคือกรรไกรพันแน่นอนอะอะ ลองบีบก่อน เอ้ยไม่ออกทุกคน
เฮ้ยมันเป็นแบบ
มันยากมาก มันยากมากมันน่าจะต้องทุบป้าทุกคนทำไงดีอะ
มันเป็นแบบเค็มๆแปลกๆ
เราลองหักมัน หักมัน
มันเป็นแบบเค็มๆแปลกๆแบบแต่อร่อย
ไม่ได้ มันไม่ได้ ทำยังไงดีอ่ะ อุ้ย มันเหมือนเอาไอ้นี่ออกมาแล้วอะไส้ออกมาแล้วอะแต่เนื้อมันยังอยู่ข้างในอะ เราต้องทำให้ได้ทุกคน โอ้ หนามากแม่เจ้า เฮ้ยได้แล้วทุกคน โอ้ย แหวกไม่ได้อ่ะ ทุกคนทำยังไง มันหลุดมาเป็นโอ้โห แหวกไม่ได้ทุกคน เอากรรไกรดึงมันออกมาได้ปะ โอ้ยอย่าหาทำทุกคนเป็นปุย เอ้ย มือสั่นแล้วทุกคนมือสั่น สั่นก็ไม่ออกไม่ออก
ได้ไหม
ได้แต่เป็นกวาดกวาดปุยปุยออกมาอย่างเงี้ย ทุกคนมันทำไม่ได้อ่ะ mission fail เฮ้ยเขาเหมือนมีแรงเยอะกว่าเราไหนโชว์กล้องหน่อย ข้างในเป็นไง
เป็นปุยปุยอ่ะเป็นลุยๆอ่ะ
เป็นลุยๆอ่ะ แต่เนื้อมันหวานอยู่นะ เนี่ยเดี๋ยวต้องให้ตากล้องกินด้วยเนี่ยตากล้องหิวหรือเปล่า แกะ กุ้งดิ้นอยู่ กุ้งดิ้นดุกดักดุกดักดุกดิก
ไม่หรือเปล่า
น้องดุกดิก ไม่เพิ่งลง ปูนี่ที่แกะออกมาแล้วนี่ปูม้าธรรมดานะ เนื้อเป็นปั้นมากอะทุกคนนี่น้ำจิ้มแต่น้ำจิ้มมันจะแบบมันจะเผ็ดหน่อยนะทุกคน จิ้มน้อยๆพอเพราะว่ากินเผ็ดไม่เก่งนะ เมื่อกี้เกิดเหตุไม่คาดฝันก็คือ หนังยางมันเด้งมาแล้วร้อนมากมันเด้งมาจากเตาเลยเหมือนมันดีดอะ แล้วก็โดนที่มือแล้วก็คือตอนนี้ นิ้วพองนะคะแต่ว่าไม่ได้มากมายเดี๋ยวให้ดู โอเคหลังจากกินเสร็จนะก็คือแบบ จริงๆดีทุกอย่างเลยนะแต่ว่าน้ำจิ้มมันแอบเผ็ดไปนิดนึงอ่ะมันแบบต้องจิ้มนิดเดียวจริงๆนะถ้าเป็นคนที่แบบไม่ได้กินเผ็ดเก่งนี่ทุกคนก็จะมีไอติมนะ ตอนนี้น้องฟ้าก็คืออิ่มไปก่อนเพื่อนแล้วนะ เป็นยังไงคนที่ยอมแพ้ก่อนคนอื่นอิ่มก่อนเพื่อนทุกคน ไม่ไหวแล้วน้องบอกไม่ไหวอีกแล้วกินอะไรกันมากมาย สภาพ มะม่วงเราต้องตบท้ายด้วยข้าวเหนียวมะม่วงแล้วก็ ไอติมบลูเบอร์รี่ โอ้ย น้อง อะไรลูก เอาอะไรลูกคะ เอาอะไรแล้วหน้าไปเลอะอะไรเต็มเลยลูก โอ้แมวส้มด้วยปะเนี่ย ใช่ปะ น้องเหมือนเป็นแมวส้ม ขาหักลูกโถ ขาหักเหรอครับ โอ้ย ทำอะไรไม่ได้ โอ้ยโอ้ย เนี่ยมันอ้อนมันตกเรา
สรุปนะคะก็คือน้องขาหักนานแล้วนะ แล้วก็เป็นแมวอยู่แถวนั้นนะคะ ก็อยู่ร้านนี้แหละมีคนให้อาหารน้องเยอะแยะนะคะ
หลังจากที่ทุกคนดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปของจ๋ายในคลิปต่อไปนะจ๊ะ บ๊ายบาย